โอเคครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับช่อง G'CHANNEL ของเรานะครับผม และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคยกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า zuka นะครับอ๋อและก่อนเริ่มเกม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะครับผม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
มาแล้ววันนี้เราก็จะหยิบซูก้ามา offlane นะครับ มีคนบอกว่าซูก้า offlane ไม่โหดนะฮะ มาเดี๋ยว EP นี้เราจะตบให้ยับกันเลยทีเดียวเชียว
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสปัดขวายิงสว่างผล
โผล่มาก็ บวกกันเลยเหรอเฮ้ยบัต
กินนิ่มๆเลย
ทีมเราไม่ธรรมดานะฮะ จัดบัตไปเฝ้ารากมะม่วงเลยนะฮะ เจนเย็นเพื่อน นายจะโหดเกินไปแล้วนะ ตอนนี้เป็นไอริฟาร์มนะครับ มาไม่มีประเด็นละ เรากลับไปเลนเราดีกว่านะฮะ เรากลับมาฟาร์มเลนเราดีกว่านะครับ ก็มาดิครับ แล้วเหมือนว่า offlane ฝั่งตรงข้ามจะเป็นโอเมนครับ เราขอนกนายละกันโอเมน
Run.
เฮ้ย หนีครับเพื่อนหนี ก็มาดิครับโอเมนก็มาดิครับ กับโอเมนแค่หยอกๆพอนะฮะ เพราะว่าเราแพ้ทางโอเมนนะครับ ถ้าเขามี ulti เมื่อไหร่เนี่ย อย่าให้โดนจับได้นะฮะ เฮ้ยไอริใจเย็น เวลดัมเราไม่ธรรมดานะฮะ เลนบนเราไม่ธรรมดานะฮะ มาเคลียร์กลางช่วยเพื่อนนะฮะ แล้วเราก็กลับไปเลนของเรา เอ้ย
お前はもう死んでいる。何何何。
อย่ามายุ่งกับ mage ของเรา โอเมน ถอยไป mage ถอยไป หายไปซะ สวยเพื่อน นายทำดีมากเลยอะ โอ้ โรมมิ่งใจเย็นนะโรมมิ่ง นายเป็นโรมมิ่งนะ ไม่นายโหดอย่างนี้ แล้วเรากลับมาเลนเรานะฮะ มาเคลียร์ creep ต่อนะครับผม อยากจะไปเลนบนจังเลยอ่ะ น่าจะสนุกนะฮะ เลนบนตอนนี้ เราก็มาเคลียร์เลนเราต่อนะครับ เขามาเวทป่าเราแล้วนะฮะ แล้วเราก็มาเติมไฟซะหน่อยละกัน หายไปสักบาท นายจะเกินหน้าเกินตาแล้วนะ เฮ้ย พวกนายนี่จะเกินหน้าเกินตาเราไปแล้วนะ แล้วเราก็มาฟาร์มเจ้านกต่อนะครับผม ก็มาดิครับหนูก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เฮ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ถอยดีครับจังหวะนี้ถอยดีครับถอยดีครับเฮ้ย เกือบไปนะฮะตอนนี้โอเมนเขามี ulti แล้วนะครับก็มาดิครับโอเมนอุ้ย เราบวกกับเขาในป้อมได้นะครับแต่เราต้องใจเย็นฮะ ก็มาดิครับบาสนายจะมาเวทป่าเราแล้วเหรอ เฮ้ยเพื่อนเราโดนจับไอริถอยไปไอริถอยไปรอเราแป๊บนึงไอริ ก็มาดิครับโอเมนก็มาดิครับโอเมนก็มาดิครับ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  สวยมากไอริก็มาดิครับโอเมน
มันจังหอมฉุย
เฮ้ยไอริถอยไปไอริถอยไป บัตนายอย่ามายุ่งกับไอริ เฮ้ยเจ้าบัต นาย ไม่น่าห้าวเลยนะครับจังหวะเมื่อกี้
ไม่ได้แดกกูหรอก
ก็มาดีครับบัสเมื่อกี้นายเก่ากับเราเหรอก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับหายไปซะ โอ้โหสวยนะฮะไอรินายเติมได้สวยมากก็มาดีครับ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 เจ้าต้นไม้ ถอยก่อนนะฮะถอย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 เลย อึดมากนะฮะต้นไม้นี่ เฮ้ย พวกนายไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว แล้วเราก็มาเติมเลนหน่อยฮะเผื่อจะได้สักคิว2คิว และจังหวะนี้
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับเพื่อนของเราอย่ามายุ่งกับเพื่อนของเราหายไปซะบัตเตอร์ฟลายหายไปซะ ก็มาดิขาบาสก็มาดิขา เฮ้ยเพื่อน ใจเย็นก่อนนะเวลดัมก็มาดิครับก็มาดิครับจะหนีไปไหน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
จะหนีไปไหนเลสเตอร์จะหนีไปไหนเลสเตอร์ก็มาดิครับหายไปซะเลสเตอร์ก็มาดิครับก็มาดิครับแล้วเราก็มาเคลียร์ creep เลนกลางนะฮะเฮ้ยโอเมน ถอยถอยถอย โอเมนมี ulti แล้วเราจะไปเดี่ยวๆเขาไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราโดนล็อกนะฮะสู้เขาไม่ไหว มา แอบมาดันเลนของเราต่อนะครับผม แล้วเหมือนจังหวะนี้บัสจะมาล่างไม่เป็นไรไปเอาเลนกลางก็ได้มา
お前はもう死んでいる。何何何？
เฮ้ยบัสไหนทำอะไรฟาร์มของเราหายไปซะสวยเฮ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอก
ต้นไม้จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนคูดาวคูดาวเฮ้ยช้าเหลือเกิน เสียดายนะฮะเมื่อกี้นิดเดียวนะครับ แต่เรายังแรงไม่พอ ก็มาดิครับต้นไม้ก็มาดิครับ เอ้ย โอเมนมาอีกแล้วโอเมนมาอีกแล้วถอยถอย เราจะไม่บวกกับโอเมนตรงๆนะฮะเราต้องเข้าเป็นทีมเท่านั้น เอ้ย ย้อน
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 105.5 เซลเซียสปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ก็ มาดิครับบาสก็มาดิครับก็มาดิครับบา สโอ้โหสวยงามฮะเบลดัมล็อกได้สวยเพื่อน เราอ้อมไปเอาข้างหลังกันดีกว่า เฮ้ยอย่ามายุ่งกับฟาร์มของเรา
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ก็มาดิครับเลสเตอร์ก็มาดิครับจะไปไหนเลสเตอร์จะไปไหน และจังหวะนี้แทงเขาอยู่คนเดียวจะรอดหรือไม่หายไปสาสวยฮะ carry กับ roam ของเราเล่นดีนะฮะ น่าจะใกล้เกิดเต็มทีแล้ว carry ตอนนี้เรากดเขายับยับเลยนะครับผม โอเคมาแล้วเราก็มาเติมกันแล้วตอนนี้เราก็ได้เฟลิวทูธแล้วนะฮะ บอกเลยว่าแรงสุดๆ
お前はもう死んでいる。何何何。
และบัตเตอร์ไฟนายจะหนีไปไหน หายไปซะ บัตเตอร์ไฟ เฮ้ยแล้วเราก็ได้เลนกลางด้วยนะฮะ โอ้โหไม่ธรรมดานะทีมของเรา มาดิครับจะหนีไปไหนกัน มาช่วยแวนดีกว่านะฮะ จะได้บนนู้นอุ้ยเลสเตอร์มาถอยดีกว่าแวนถอยดีกว่า เข้าไปเดี๋ยวโดนล็อกนะครับผม มาเอา dark กันเถอะเพื่อนมาเอา dark เฮ้ยมาเอา dark ดิครับ ไอลิไอลิ ไอลิมาเอา dark หน่อยเพื่อนไอลิ เฮ้ยดีมาก ก็มาดีครับมังกรก็มาดีครับ dark ก็มาดีครับ จังหวะนี้ต้องเอา dark นะฮะ น่าจะจบ ยากค่อนข้างยากนะครับเหมือนเขาจะเริ่มเกิดกันแล้วนะฮะ เฮ้ยไอริเลือดของนายถอยเพื่อนถอยไปไอริถอยไปเดี๋ยวเราเอาเอง การเสียสละของนายจะไม่สูญเปล่าไอริ ก็มาดิครับต้นไม้ เฮ้ยอย่ามายุ่งกับเมดของเราเจ้าบัตเตอร์ฟลายหายไปซะเจ้าบัตเฮ้ย นายอย่ามายุ่งกับเมดของเรา มาเพื่อนน่าจะจบได้ โอ้โหไอริมันแน่นอนอยู่แล้วครับ เฮ้ยก็มาดิครับย้อนก็มาดิครับหายไปซะย้อนอุ้ยเลสเตอร์เลสเตอร์เลสเตอร์ ไม่น่าเลย แต่จบได้อยู่นะครับจังหวะนี้ ฝากด้วยนะเพื่อน ชนะเราฝากช่องเราด้วยนะ จังหวะนี้น่าจะชนะกัน น่าจะจบกันได้อยู่นะครับผม ไอริเรามาแล้วไอริ หายไปซะเลสเตอร์ เฮ้ยเฮ้ย แล้วจังหวะนี้สวยครับไอริ จบได้ครับจบได้ฮะ เขาตาย5อย่างนี้สวยครับ จบเลยเพื่อนจบเลยจบเลย เอ้ยมันช่างสวยงามซะเหลือเกินนะ และ MVP ก็ได้แก่ซูก้าคนนี้นี่เองครับผม นายทำดีมากเลยเพื่อนๆแล้วเจอกันนะ เอาละครับสำหรับซูก้าตอนนี้ก็ kill 10ตาย2 assist 5นะครับสำหรับไอเทมก็จะออกประมาณนี้เนาะ โอเคครับเราก็มาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะฮะ จริงๆคลิปรีวิวซูก้าเนี่ยเคยทำมาแล้วนะครับอยู่ใน EP ที่2เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับผมจริงๆวันนี้ที่ทำคลิปซูก้าอีกก็เพราะว่ามีคนบอกมาว่าซูก้าเนี่ย offlane ไม่โหดนะฮะ วันนี้ก็เลยมาตบให้ยับกันเลยนะครับมาเล่นให้ดูกันนะฮะว่าซูก้า offlane ก็โหดไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราเจอตัวที่เราแพ้ทางเนี่ยเราก็ต้องไม่สู้กับเขาตรงๆนะฮะควรจะเข้าเป็นหมู่เลยดีกว่านะครับผมถ้าเข้าไปตรงๆเนี่ยรับรองว่าเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่ดีนะฮะ โอเคครับและสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะครับผมโอเคแล้วสำหรับวันนี้ขอลากันก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกัน Go to 1,000 Subscribe ไปกัน